แม่กง พยัญชนะที่เป็นตัวสะกดในมาตรานี้ คือ งองู เช่นคำว่า สิงโต เรามาสะกดคำว่าสิงโตกันนะคะ สอ อิ งอ สิง ตอ โอ โต เก่งมากๆเลยค่ะ คำที่สะกดด้วย งองู
สวัสดี
สวัสดี น้องๆที่น่ารักทุกคน
น้องๆที่น่ารักทุกคน
พี่ใบขามานี่เร็ว มาเล่นเกมทายเสียงกับแสนซน
ฮะฮะฮะเสียงอะไรหรอ
เดี๋ยวนะ แสนซน หาหูฟังก่อน อ้าว เจอแล้ว มาฟังกันเลย
อืม เอ๊ะเสียงอะไรนะ อ๋อ เสียงสิงโต ถูกไหมจ๊ะ น้องแสนซน
ถูกต้องแล้วจ้า
ได้ยินเสียงสัตว์แล้ว พี่ใบขามอยากไปสวนสัตว์จังเลย
งั้นต้องทายอีกเสียงหนึ่งนะคะ ถ้าพี่ใบขามตอบถูก แสนซนจะพาพี่ใบขามไปสวนสัตว์เลย
โอเค ได้เลย อืม อืม เสียงอะไรนะ คุ้นๆ จะเป็นกบ หรือคางคก หรืออึ่งอ่าง อืม พี่ใบขามคิดว่าน่าจะเป็นเสียงอึ่งอ่าง
ถูกต้องแล้วค่ะ
ดังนั้นแล้วพี่จะเสนอคำในมาตราแม่กง คือคำว่า อึ่งอ่าง มีตัวสะกดคือ งองู
ช่วง เรียนรู้ประโยค แม่ทำแกงจืดตำลึง อร่อย เจนรู้จักเกรงใจผู้อื่นเสมอ ไก่โต้งตัวนี้ขันปลุกพวกเราทุกเช้า ทหารคนนั้นดูท่าทางขึงขังเข้มแข็ง พ่อเตือนลูก ให้ระวัง เมื่อเรือโคลงเคลงไปมา คำในประโยค ตำลึง เกรงใจ ไก่โต้ง ขึงขัง โคลงเคลง
น้องๆรู้ไหมคะว่า S ตัวนี้คือคำว่าอะไร ค่ะ มาตราตัวสะกดมีทั้งหมดกี่แม่คะ แล้วคิวน้องๆรู้จักไหมคะว่าอะไร
ไอ้กับตันครับ
เอาใหม่นะคะ คิวตัวนี้หมายความว่ายังไงคะ
การตั้งคำถาม
น้องๆรู้ไหมคะว่า 4R คืออะไร R ตัวแรกคืออะไรคะ ตัวที่สองล่ะคะ ตัวที่สามคืออะไรคะ ตัวที่สี่คืออะไรคะ ทั้งหมดนี้รวมเป็น เก่งมากๆเลยค่ะ